วัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ เรามาเดินดูนะคะ มีอะไรกันนะคะ เรามาดูบรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะ โอ้ย การมัดตกแต่งผ้าก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ดูก่อน โอ้โห น้องๆทำยังไม่เสร็จเลย อ้าว โอ้โห กินข้าวกันหรือยังจ๊ะ
กินแล้วค่ะ
อ๋อ กินแล้ว โอ้โห ยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ แต่ก็เกือบเสร็จแล้วเนาะ เหลือแค่นิดเดียวเองนะคะ
เหลือแค่ขี้ดอกออกค่ะ
อ๋อ เหลือแค่ขี้ดอกออกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ทันขี้ออกดอกนะคะ ยังมัดเป็นจุ่มอยู่นะคะ
ตัวเสร็จอยู่นู่น เสร็จแล้ว
อ๋อ นะคะ ไปดูตัวเสร็จนะคะ จะสวยขนาดไหนเอ่ย อ๋อ นี่นะคะ ตัวเสร็จแล้วนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ตัวเสร็จแล้ว สวยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ ส่วนด้านนู้นก็ยังไม่เสร็จอีกนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ ด้านนู้นก็ทำอยู่นะคะ โอ้โห มัดผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ค่ำคืนเลยนะคะ ด้านนี้ก็มัดยังไม่เสร็จเหมือนกัน โอ้ มัดได้สวยจัง อ๋อ ตัวนี้คือดอกออกแล้ว ตัวนี้คือเสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่เสร็จแล้ว นี่ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังทำงานไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ เตรียมจะให้เสร็จเร่งเลย ทำทั้งกลางคืนเลย ดีแล้วไม่ร้อน แต่ก็ไม่ร้อน แต่ก็ไม่หนาว เพราะว่าไม่หนาวเพราะอะไร เพราะเราทำงานมันจะไม่หนาว ทำเร็วมากนะคะ แค่สองคนนะคะ แค่สองคนทำเร็วมาก ได้สวยด้วย นี่ค่ะ คือบรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะ เรามาเดินดูรอบๆนะคะ โอ้โห องค์ปู่ปาริจิตก็สวยเด่นมากเลยนะคะ มีไฟล้อมด้วย สวยงามจริงค่ะ นี่ค่ะ สวยเด่นมากเลยนะคะ ใกล้วันจะถึง ฉลององค์ปู่แล้วยิ่งสวยนะคะ ยิ้มแป้นเลย องค์ปู่ปาริจิตยิ้มแป้นเลยนะคะ สวย ค่ะ สวยแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์นะคะ เราเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่คือความเชื่อนะคะ คนเราเชื่อไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ เราเชื่อว่าปู่นะคะ มีอิทธิฤทธิ์นะคะ สวยมีอิทธิฤทธิ์นะคะ ระหว่างแสงไฟ ล้อมรอบแล้ว สวยงามมากนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ประดับเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เตรียมพร้อมด้านนี้ก็เสร็จแล้ว นะคะ ส่วนดอกไม้นี่นะคะ นี่คือดอกไม้นะคะ เดี๋ยวนี้มันจะมืดมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ เราก็จะช่วยกันเอาดอกไม้นี้ไปประดับ ไม่รู้จะประดับแถวไหนก็คงจะต้นเสานะ นี่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ด้านนั้นก็ทำไปนะคะ น้องๆเขาทำเร็วมากนะคะ เขามีฝีมือในการทำนะคะ เพราะว่าเขาก็ คง รับจ้างทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ เขาเลยมีฝีมือในการทำนะคะ เขาทำเร็วแล้วก็ทำสวยนะคะ นี่นะคะ ส่วนยาอาจีก็คงไลฟ์สดอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆความสวยงามตอนค่ำคืนนะคะ บรรยากาศตอนค่ำคืน ความสวยงามตอนค่ำคืนนี้นะคะ วันนี้นะคะ14ค่ำนะคะ พระจันทร์นะคะ พระจันทร์14ค่ำนะคะ พรุ่งนี้ก็15ค่ำนะคะ ย่าก็ต้องได้ โอ้ นึกถึงพระที่บ้านด้วย ก็ต้องเก็บดอกไม้ ขึ้นพระที่บ้าน ยาอาชีก็ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้
มาแม่
โอ้ ลงแล้ว
เจ้าลงหรือเปล่า
<laughs> ลงละ
เอาคือลงไวแท้
สองรอบแล้ว
พิกกี้เข้ามาหาย่าอยู่เลย
เออ ถ่ายคลิปอยู่เหรอ เออ
ค่ะก็
ลงขึ้นสองรอบเลยเด้
บ่ย่าหนิงมา
ขึ้นสองรอบแล้วก็เลยลง
เรามาเป็นปู่ปาริจิตนาคราช
ค่ะ เราก็จะเดินดูรอบๆนะคะย่าชีบอกว่าตี 4มาเป็นเวรยามนะคะ เดี๋ยวยาก็จะไปนอนนะคะตี 4ก็จะมาตื่นมาเป็นเวรยามอยู่กับย่าอาชินะคะ ดูเลาะดูบรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะ ดอกไม้ก็ สวยทันตาเลยเนาะ ดูอะไรอะไรก็สวยไปหมดนะคะ ดูอะไรอะไรก็สวยไปหมด ดอกไม้ก็สวยไปหมด ใครไม่มาดู โอ้น่าเสียใจเนาะ ค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ ดูรอบๆบรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะ ตี 4ย่าก็จะมาเป็นเวรยามกับย่าอาชินะคะ นัดกันตรงนั้นนะคะ นัดกันตรงนั้นจะมาเป็นเวรยามนะคะ รอจนถึงวันนะคะ โอ้โห ดอกไม้ย่าไปแค่2 วันนะ ดอกไม้ทำไมถึง ออกเร็วขนาดนี้เนาะ นี่นะคะ ดอกไม้ทำไมถึงเร็วขนาดนี้บานจะพรั่งหมดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบญจมาศไม่ว่าจะเป็นดอก อะไรนี่ย่าลืมแล้ว ดอก เขาเรียกดอกอะไร นึกได้แต่ดอกกระดาษ เฟื่องฟ้า อ๋อ เฟื่องฟ้าก็สวย นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศค่ำคืนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเลาะดูบรรยากาศค่ำคืนค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ